สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 14 นะครับผม สำหรับวันที่ 14 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 2 กับ 9 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 126 629 นะครับผม 12 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 66 เป็นล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 627 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ 1221 นะครับผม สำหรับ 27 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผม 27 สำหรับในชุดเบิ้ลแอดมินเน้นให้ 99 ออก 66 นะครับผม สลับหัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 เลขในตารางนะครับผมตัวเด่นจะมี 615 472 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 6 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 1 14 15 16 กับ 19 นะครับผม แล้วก็ 18 สำหรับ 6 มี 63 64 65 และก็68นะครับผม สำหรับ7นะครับผม70 71 75 76กับ79นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม มี12 6 9และก็74นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมตามตัวเลยนะครับผม11 6 6แล้วก็77สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม คือ254นะครับผม254จับวินได้นะครับผม254 576 968 170และก็167นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่1วิ่งรูด6กับ7เม็ดเดียว1นะครับผม สำหรับ1นะครับผมมี18 16 19 15ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ6มี65 63 64ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ7 76 79 71สำหรับ 70 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 1269 และก็ 74 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 11 77สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 254 968 แล้วก็ 167 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ